ครับสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ autowoke พาท่านมาสัมผัสกับจุดชมวิวบนเขาเด่นครับซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สวยจุดหนึ่งของ จังหวัดเพชรบุรีครับแต่การเดินทางมาสู่จุดนี้เนี่ยมันไม่ได้ง่ายครับเพราะว่าเส้นทางนี่ขรุขระมากครับมีทั้งหิน ใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆมีร่องน้ำมี อุปสรรคต่างๆมากมายครับถ้าเกิดไม่ได้รถที่มีความสมบูรณ์สามารถที่จะบุกตะลุยอย่างนี้ได้เนี่ยคงจะขึ้นมายากครับในรุ่นของ NAVARA ขับเคลื่อน4ล้อ รุ่นใหม่นี้ความสูงของตัวรถก็จะสูงกว่าเดิมครับทำให้การลุยน้ำหรือว่าลุยอุปสรรคต่างๆเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นครับ โดย ช่วงล่าง ของรถรุ่นนี้ก็ มี ตัวกะโหลกของเพลาขับครับที่ตัดตรงครับทำให้ไม่เกะกะเวลาที่เราต้องลุยอุปสรรคผ่านหินสูงๆหรือว่าผ่าน เนินต่างๆครับตัวนี้ก็ทำได้ง่ายขึ้นครับช่วงล่าง ให้ความนุ่มนวลดีครับเวลาลุยนี่ทำให้ไม่เมา หรือว่าตัวรถไม่โคลงครับให้ความนุ่มนวลก็จริงครับแต่ว่าเรื่องของตัวความหนึบ การเกาะถนนเนี่ยยังทำได้ดีอยู่ครับสำหรับในรุ่น Pro 4X ครับเป็นรุ่นแต่งจากโรงงานซึ่งในกระบะท้ายเนี่ยจะมีตะขอจุดยึด 4 จุดครับเพื่อเอาไว้ เกี่ยว ยึดติดสัมภาระไม่ให้ กระเด็นกระดอนไปไหนครับโดยเฉพาะเวลาที่เราต้องลุยบนเส้นทางทุรกันดารครับสำหรับในรถรุ่นนี้ เวลาที่เราเข้าเกียร์โฟโลครับที่ความเร็วไม่เกิน 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยหน้าจอก็จะติด ทันทีครับซึ่งจะทำให้เราเห็นบริเวณรอบๆรถครับว่ามีอุปสรรคอะไรบ้างทำให้ เวลาเราขับผ่านเนี่ยไม่ต้องลงไปดูครับสามารถที่จะ ดูกล้องจากตัวจอกลางได้เลยครับ แล้วก็ในส่วนของ แผงหน้าปัดครับตัวนี้จะมีหน้าจอขนาด 7 นิ้วครับซึ่งจะให้ข้อมูลที่ชัดเจน สามารถที่จะมองเห็นทิศทางที่รถวิ่งไปได้ด้วยครับโดย จอที่เป็นมาตรวัดเนี่ยจะเป็นจอกลมครับซึ่ง จะเป็นอนาล็อกซ้ายมือก็จะเป็นวัดรอบส่วนขวามือก็จะเป็นวัดความเร็วปกติครับรถรุ่นนี้ สามารถที่จะ เลื่อน ปุ่มปรับเลือกโหมดขับเคลื่อนได้ครับโดย ระบบขับเคลื่อน2ล้อเป็น4ล้อที่เป็น 4 High เนี่ย เรา สามารถที่จะเปลี่ยนได้ เวลาเราใช้ความเร็วอยู่ ไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนมาเป็น 4 low เนี่ยต้องหยุดรถแล้วก็เข้าเกียร์ว่างครับ ถึงจะ ทำให้ รถมีการเข้าเกียร์ ที่เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อ low ได้ครับครับสำหรับในส่วนของเบาะนั่งรุ่น Pro 4X ครับจะเป็นเบาะที่มีลายต่างไปจากรุ่นปกติครับ ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็น ลายพิเศษครับ เราก็จะมีสัญลักษณ์ Pro 4X ติดไว้ด้วยเช่นกันครับ เป็นเบาะนั่งที่หนา กว้าง ทำให้นั่งสบายครับ เดินทางไกลนี่สบายๆครับ เบาะไม่ บีบรัดจนเกินไปครับ แล้วก็ในรถรุ่นนี้มีแต่ เบาะรองรับสำหรับ 5 คนครับ ก็ถ้าไม่ได้ใช้ข้างหลังก็สามารถที่จะเก็บสัมภาระได้ครับ สำหรับ NAVARA ในรุ่น Pro 4X ครับ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ เทอร์โบคู่ครับ เป็นเครื่องยนต์รหัส YS 23 DTTT ครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแถวเรียง 4 สูบ twin cam 16 วาล์ว เทอร์โบคู่อินเตอร์คูลเลอร์ครับ ซึ่งใน รถรุ่นนี้จะให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 190 แรงม้าที่ 3,750 รอบต่อนาทีครับ ส่วนแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรที่ 1,500 ถึง 2,500 รอบต่อนาทีครับ แล้วก็ระบบส่งกำลังที่ใช้อยู่ในรถรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดครับ พร้อมโหมด manual ครับ ซึ่งเกียร์เยอะๆแบบนี้ครับจะดีเวลาลุย เพราะว่าช่วงที่เราใส่เกียร์ four low เนี่ย มันไม่กระชากแบบพวกเกียร์น้อยๆครับ อย่างพวก 4 สปีดเนี่ยใส่ four low เสร็จกดคันเร่ง รถจะกระตุกมากครับ แต่ว่าพอเป็นเกียร์ออโต้ 7 สปีดเนี่ยใส่ four low เข้าไปเหมือนขับ พายครับ สามารถที่จะทำความเร็วได้ ซึ่ง มันทำให้ไม่เกิดอาการกระตุกไม่เมารถครับ เวลาเจอเส้นทางที่มีอุปสรรคเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นหินกรวดหรือว่าทรายครับ รุ่นที่ขับมาตอนนี้ก็จะเป็นรุ่น Pro 4X ครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่แต่งมาจากโรงงานก็จะได้อุปกรณ์ต่างๆ ที่มากขึ้นไปกว่ารุ่น ปกติรุ่น VL ครับ ซึ่งสิ่งที่เห็นได้ชัดก็จะเป็นในส่วนของ กระบะครับก็จะมีตะขอที่เพิ่มเข้ามาครับ สำหรับตัว NISSAN NAVARA รุ่นนี้เป็นรถที่มีสมรรถนะ เหลือเฟือครับสำหรับการใช้งาน ในเรื่องของอัตราเร่งอะไรต่างๆ 190 แรงม้าที่มีมาให้กับเครื่องยนต์ 2,300 ซีซีดีเซล common rail นี่ เพียงพอครับสำหรับการใช้งานไม่อืดเวลาเราต้อง เร่งแซง แล้วก็ในรถรุ่นนี้ กระจกที่ใช้จะเป็น ตัวกระจก อะคูสติกครับซึ่งจะเก็บเสียงจากข้างนอกได้ดี เวลาเรานั่งในห้องโดยสารเนี่ยเจอพื้นกระเทือนกระเทือนนี่ ข้างในก็ยังเงียบอยู่ครับ ในส่วนของช่วงล่าง ก็ ซับแรงกระแทกได้ดีครับ ไม่รู้สึกกระเทือนจาก การเจอผิวถนนที่ขรุขระครับก็รถรุ่นนี้ถือว่าออกแบบมา ใช้ได้เลยครับพวงมาลัยนี่จับได้ถนัดมือดีครับวงไม่ใหญ่ ซึ่งเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันครับ ก็ในส่วนของเบาะนั่งก็ เหลือๆครับมีปีกด้านหลังที่ขยายออกไปได้คนตัวใหญ่กว่าผมนี่ก็ยังนั่งสบายๆอยู่ครับ แล้วก็ในรถรุ่นนี้จะมีสัญญาณเตือนจาก รถที่ออกนอกเส้นทางหรือว่าไปเหยียบเส้นประเส้นที่ตี อยู่บนถนนเนี่ยตัวนี้ก็จะเตือนบอกให้เราดูว่าตอนนี้รถเบี่ยงออกนอกเส้นทางครับก็จะเตือนให้เราดึงรถกลับเข้าไป ยัง เลนของเราปกติครับแต่ถ้าเกิดเปิดไฟเลี้ยวสัญญาณตัวนี้จะไม่ดังครับครับในส่วนของความเร็วเดินทาง NISSAN NAVARA ที่ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้ 1,750 รอบต่อนาทีครับเป็นรอบเครื่องยนต์ที่ไม่สูงครับเวลาเราเดินทางไกลเนี่ยไม่ต้องเค้นกำลังของเครื่องยนต์มากนักครับ แล้วก็เวลาเรากดคันเร่ง ก็มาไม่ถึงกับแบบกระชากครับมาแต่ว่าก็ยังเรียกว่ายังใช้ได้อยู่ครับยัง ทันใจพอสมควรครับ ความเร็วจะไต่ขึ้นไป อย่างต่อเนื่องครับถ้าเราไม่ยกคันเร่งนี่ก็ทะลุ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาช่วงสั้นๆครับ